Smart Tracking Smart Tracking จาก AIS SMEsSolution บริการที่ช่วยในการติดตามและตรวจสอบตำแหน่งยานพาหนะแบบเรียลไทม์ให้แก่กลุ่มอุตสาหกรรมการขนส่ง หรือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง เป็นการผสานการทำงานระหว่างเทคโนโลยีการระบุตำแหน่งด้วยดาวเทียม GPS หรือ Global Positioning System และการสื่อสารข้อมูลผ่านเครือข่าย GPRS หรือ Edge ของ AIS บริการ Smart Tracking จาก AIS ให้ความร่วมมือกับบริษัทผู้ค้า ที่ให้บริการระบบติดตามยานพาหนะด้วยดาวเทียม ทั้งในด้านการวิจัยค้นคว้าเทคโนโลยี และการพัฒนาระบบรวมถึงการใช้งานจริงด้วย Smart Tracking ช่วยให้ธุรกิจของคุณลดต้นทุนในการดำเนินงาน เพราะสามารถวางแผนการจัดส่งในแต่ละวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สะดวกในการควบคุมดูแลการเดินรถได้ทันเหตุการณ์เมื่อเกิดเหตุขัดข้อง สามารถแสดงข้อมูลย้อนหลังเพื่อบริหารการใช้งานรถได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตรวจสอบพฤติกรรมของพนักงานขับรถในการใช้งานรถที่ไม่เหมาะสม โดยผ่านแผนที่ดิจิทัลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์จากศูนย์ควบคุมได้ เช่น การขับรถเร็วเกินกำหนด ขับรถออกนอกเส้นทาง ทำให้วิเคราะห์ต้นทุนของการใช้รถที่แท้จริงได้ เมื่อสามารถควบคุมเส้นทางการเดินรถให้เป็นไปอย่างเหมาะสม ก็จะช่วยให้ลูกค้าได้รับสินค้าตามกำหนดเวลา และได้รับความพึงพอใจในการบริการ เพื่อยกระดับมาตรฐานของบริษัท ด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการบริหารต้นทุนในการขนส่ง ให้ Smart Tracking จาก AIS Smart Solutions เป็นคำตอบของคุณ